มันไม่คือ
สวัสดีค่ะทุกคน เข้ากับพบกับช่องน้อง Aida พาเพลินนะคะ วันนี้น้อง Aida จะมาแกะลูกบอลนี้เนาะ ลูกบอลที่มีตุ๊กตาด้านในใช่ไหมคะ
ได้
ตุ๊กตาน่ารักแบบน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
มีหมวกด้วยนะคะ
แล้ว
เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้หมวกแบบไหนนะคะ แล้วก็จะ
มีกี่แบบมีกี่แบบ
มีน่าจะประมาณ ไม่มั่นใจอะค่ะว่ากี่แบบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หน้าน้องก็จะประมาณแบบนี้นะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ อย่าให้เสียเวลาค่ะ รีบแกะกันเลยค่ะ เอาเป็นไกด์ให้หน่อย อันนี้ทุกคนค่ะแนะนำให้รู้จักนะคะ นี่ใบเตยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนสนิทเราเองนะคะ
ได้อยู่นะ
วันนี้เขาจะมาร่วมฟิล์มด้วยนะคะ
เอาอีกค่ะ ไปไม่ซื้อค่ะ
นี่มา ของเล่นน่ารักมากเลยนะคะ ซื้อมาจาก ดี ไอ วาย นะคะ ประมาณ เก้าสิบสาม บาทเนาะ น่าจะ เก้าสิบสาม บาท ถ้าจำไม่ผิด ซื้อมาสักประมาณ เกินห้าวันแล้วมั้ง
ชั้นแรกมีอะไรบ้าง มีแต่เปลือก
คือเปลือกมันเยอะมากค่ะทุกคน เหมือน แอล โอ แอล เลยประมาณนั้นเนาะ
ใช่แบบเป็นเด็ก
เป็นแบบ แอล โอแอลนะคะคนเป็นตุ๊กตาเด็กเนาะ
เป็นตุ๊กตาเด็ก
น่ารักมากเลยเนาะเตยเนาะ
ใช่
เราต้องขอใช้เวลาแกะกันนิดนึงนะคะซึ่งจะบอกว่า
อุ้ย ตกใจ กี่ชั้น
ชั้น
กี่ออกไป
มันมีหลายชั้นมากค่ะทุกคนดูสิ หนูได้แกะไปหลายชั้นแล้วนะ สองสามชั้นแล้วนะ โอ้ ใกล้ถึงชั้นสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน หรือเปล่านะ อุ้ย เราเจอชั้นนี้แล้วค่ะ
อันนี้เป็นคำใบ้
เหมือนแอล โอ แอล เลยนะคะ มันเป็นคำใบ้แล้วก็เป็นตุ๊กเป็นแบบสติกเกอร์ด้วยนะคะ
เฮ้ยเราได้หมวกอะไรอ่ะ
เราได้หมวกหมานะคะถ้าจำไม่ผิด
ใช่หมาใช่ปะน่ารักมาก
ไม่มั่นใจว่าน่าจะน่าจะเป็นหมาแหละค่ะ หมวกหมาน่ารักมากนะคะอุ้ย น่ารักอ่ะทุกคน
ใช่
เขาเนี่ยน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักเนาะเตยเนาะ
ใช่
เดี๋ยววันว่ะ ตกแต้วนี่ทุกคนมันจะมีช่องนะคะ
ตุ๊กตา อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวเราดึงออกมาอ่ะเตยดึงช่องอีกนึง
มีช่องหนึ่ง
อ่าเตยดึงออกมาแล้วนะคะ
อันนี้จะเป็นอะไร
เรามาแกะกันก่อนเลยค่ะ
นี่แกะง่ายมาก
แกะง่ายมากค่ะทุกคน ไปหาซื้อนะคะ เก้าสิบสาม บาทเอง
ไม่ได้อะไรอ่ะ
หนูแกะได้เป็นที่ดูดนมค่ะ เป็นดูดน้ำมาจ้ะ
ไม่ได้อะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นตัวสูบนม
อ๋อเป็นจุกนมนะคะ
เอว
ดังนั้นเรา
อันเล็กมากอะ
เอามาเสียบกัน
ไม่มี
ใช่เหรอจ๊ะ ที่น่าใช่นะจ๊ะ
ไม่รู้ว่ามันเหมือนตุ๊กนม
เราไม่มั่นใจนะคะว่าตัวนี้คืออะไร เพราะว่า มันไม่มีที่เสียบเลยจ้ะ ดังนั้นเราเป็นเป็นชั้นต่อไปเลยนะคะ
ฟัง
น้อง Aida ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ คือมันไม่เห็นอะขอวางไว้ก่อนแล้วกัน
และนี่ก็จะเป็นชั้นต่อไปนะคะทุกคน
โอเคค่ะเราขอแกะเองนะ
ดึงออกนะคะ แกะอีก
มา มาค่ะ
อ่ะจะต่อให้
เราจะมาเปิดมันกันเลยจ้า อุ๊ย มันเป็นของชิ้นเล็กมากๆเลยค่ะ มันคืออะไรอะ
ใช่อันนี้มีแต่ชิ้นเล็กน่ารักมาก
กระเป๋าน้อย กระเป๋าอันน้อยน่ารักจ้า
โอ๊ยปิดไม่ได้
น่ารักมากเลยจ้า
ปิดไม่ได้
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
วะ
เราได้หมวกนะคะ หมวกอ่ะ มันอาจจะเป็นแบบเดียวกันก็จริง แต่มีหลายสีจริงๆนะคะทุกคน อ่ะ
ต่อไปแล้วก็จะมาเปิด
อ่ะเปิดกันสามสองหนึ่งปิ้วโอ้ย
เลย น่ารัก
อุ๊ยอุ๊ย ไม่ใช่เป็นหมวกหมานะคะทุกคน
น้องเป็นอะไรอ่ะ
ผิดคาดมาก เอาเธอ เราคำใบ้อยู่ไหนอ่ะ
คำใบ้อยู่นี่อยู่ใต้ผ้าคุณเธออะ
ไม่ใช่หมวกหมาแต่เป็นหมวกนกฮูกค่ะ สุดยอดมาก น่ารักสุดๆเลยอ่ะ มา มาสิ
เราได้ตัวทั่วไปนะคะ ไม่ได้ตัวแรนั่นเอง
หรอ
ใช่จะมีตัวแรด้วย
มีตัวแรด้วยเหรอ เราได้เป็นตัวทั่วไปนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอถอดหมวกออกหน่อยนะจ้าหนูน้อย อุ้ยน่ารักจังเลย หนูน้อยน่ารักมาก น่ารักไหม
น่ารัก น้องเหมือนแบบ เด็กเพิ่งเกิดที่น่ารักมาก
แต่ว่าจะบอกว่าตัวน้องนิ่มนะคะ ใช่ปะนิ่มเนาะ นิ่มอยู่เนาะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่านิ่มมากนะคะ ก็ถือว่านิ่มในระดับนึง นี่หมวกจ้าน่ารักเนาะ ถ้าน้องใส่แล้วน้องจะดูน่ารักขึ้นไปอีกค่ะ
ใช่แล้ว
หนูคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอันนี้มากกว่านะคะ ที่เอาไว้แบบ ปิดปากน้องอ่ะ
น้องแก้มแดงมากนะคะทุกคน
อุ๊ย มันเป็นมันไม่เชิงแดงมันเชิงชมพูขยับมาหน่อย